สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสัมภาษณ์ ที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ กับการฝังเข็มบูรณาการร่างกาย และนี่คือเคสคนไข้จริงที่จะมาร่วมพูดคุยปัญหาสุขภาพกับเราในวันนี้ครับ คุณมะอายุ ห้าสิบห้า ปี มีปัญหาเรื่องน้ำหนักส่วนเกิน อ้วนทานอาหารเยอะมาก เหนื่อยเพลีย ท้องผูก ปวดเข่า หน้าหมองคล้ำ คุณหมอจะทำการบูรณาการร่างกายในระบบเผาผลาญ เมตาบอลิซึม ระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหาร ระบบหายใจ ระบบกระดูก กล้ามเนื้อ และผิวพรรณ ไปฟังการให้สัมภาษณ์ของคุณมะกันเลยครับ
อ่าสัมภาษณ์นิดนึงวันนี้อาการเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
ดียังไงคะ
น้ำหนักลดลง
อืม
กระฉับกระเฉงขึ้น
น้ำหนักลดลงนี่ลงไปกี่โลคะ
ค่ะ
สองโลครึ่งค่ะ
สองโลครึ่งกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วมีอาการอะไรอย่างอื่นอีกบ้างคะที่รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงร่างกายเราเปลี่ยนแปลง
ร่างหน้าท้องยุบลง
ค่ะ
จากเต่งตึงสวยงามเลยป่อง
อ
ก็ยุบลงเยอะ
ืม
ค่ะ
ยุบลง
ให้เปอร์เซ็นต์ก็กี่เปอร์เซ็นต์คะที่ยุบลงอะค่ะ
สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะยี่สิบ
อื
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น
มค่ะ
แล้วตอนนี้ทานข้าวเยอะหรือเปล่าคะ
โอ้ยนิดเดียว เหลือนิดเดียว
ค่ะ
ทานไม่หมดใช่ไหมคะ
ทานไม่หมดด้วย
โอ้โฮปกติทานยังไงอะคะ
โอ้ยสบายมาก หนึ่งกะละมัง
เป็นกะละมังเลยใช่ไหม
แล้วตอนนี้ตอนนี้ถึงกระมังไหมพี่
โบชามหนึ่งไม่หมดนะ
โอ้โฮค่ะ
อ๋อตอนนี้เหลือแค่เป็นจาน
ใช่
ที่
ไม่หมด ไม่หมด
ค่ะที่ทำไปมีคอร์สอะไรบ้างอะคะพี่
เปิดสี่ด่าน
ค่ะ
แล้วก็อะไรกระเพาะนะเขาเรียก
ย่อกระเพาะ
เข็มไหมย่อกระเพ
ใช่
อื
าะ
แล้วก็ฉีดอะไรอะ
ม
ฉีดน้ำนั่นน่ะ
อ๋อเข็มน้ำลด
เป็นเข็มน้ำลด
ค่ะ
พุงค่ะ
พุง
ลดพุงใช่
เนาะตอนตอนที่พี่มานี่คือต้องการแก้ปัญหาตรงไหนคะ
กระเพาะอย่างเดียว <laughs> กระเพาะกับลดพุงอะที่ตั้งใจ
อ๋อค่ะ
ก็คือลดน้ำหนักใช่ไหมคะ
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
แล้วมีแล้วมีเรื่องอื่นที่มันดีขึ้นตามมาไหมอย่างเช่นการนอนอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
การ หลับขึ้น ทำให้หลับง่ายขึ้น
ค่ะ
หลับง่ายขึ้น
หลับง่ายขึ้นจากปกติ
ค่ะเป็นยังไงหลับยากต้อง
ยากมาก หลับยากกว่าจะหลับตีหนึ่งตีสองนะ
ต้อง อืม ต้องใช้ยาไหมคะพี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช้อืมแต่ว่าก็หลับดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้ ไม่ใช่ หลับดีขึ้นหลับ หลับเร็วแบบมีความรู้สึกว่าง่วงก็หลับเลย
อยากก็คือมันเหมือนแบบมีความรู้สึกว่าอยากง่วงอยากนอนเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่
เห็นว่ามีภูมิแพ้ด้วย
มีค่ะ มี
ภูมิแพ้นี่อาการเป็นยังไงคะตอนตอนที่เป็น
จะจามแล้วก็น้ำจะมีน้ำใสๆออกนะ แล้วจะคันหน้า
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะมีอาการ
ตอนนี้น้ำใสไม่ออกแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไม่ได้จาม
ไม่จาม
ขับถ่ายขับถ่ายเป็นไงบ้างคะ
ขับถ่ายทุกวันตอนนี้
อืม
ขนาดที่ขนาดทานน้อยนะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็น้ำเราก็ทานน้อยอยู่แล้วปกติ ก็ยังถ่ายได้ทุกวันตอนนี้
ค่ะ แล้วแต่ก่อนขับถ่ายเป็นไง
ไม่ได้ ต้องหายานิดหน่อย
เหรอ
ก็คือยาระบายช่วยตอนนี้คือไม่ต้องพึ่งยาแล้ว
อืม
ไม่ต้องแล้วค่ะ
เนาะ
ไม่ต้อง
อันนี้ผ่านไปกี่วันคะพี่
วันศุกร์ก็เจ็ดวันวันนี้นะ
อาทิตย์หนึ่งพอดีเลยเนาะอืม
จ้ะ
อันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ
เจ็ดวันวันนี้ครั้งที่สองอ่ะใช่
ค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึก happy ไหมคะ
happy มาก
<laughs>
กางกางเกงหลวมไหมพี่กางเกงหลวมไหม
happy มาก ๆเลย กางเกง ถามว่าหลวมไหมก็ใส่ได้สบายแล้วตอนนี้ เพราะวันวันก่อนอึดอัด
ไม่ออมเมื่อก่อนครับ
เพราะว่ากางเกงพุงมันใหญ่กว่าเก่าแล้วตอนนั้น <laughs> ตอนที่มา
อืม โอ้ก่อนก่อนหน้านี้ท้องผูกไหมพี่
ค่ะ
ท้องผูก ถามว่าท้องผูกเรากินน้ำน้อยมั้งคะ
ก่อนหน้านี้กินน้ำน้อยแต่ตอนนี้ถ่าย
ถ่ายได้ทุกวัน
ถ่ายได้ทุกวัน
ค่ะ
ถ่ายได้ดีเลย
ได้ได้ดีค่ะถ่ายได้ดี
มีคนทักพี่ยัง
มีคนทักแล้ว
เขาว่าไงทักว่าไง
เออ
เขาบอกว่าหน้าใสขึ้น
อ่า
อ๋อคือผิวพรรณเปลี่ยนด้วยใช่ไหม
<laughs>
อืม
ใช่ เขาว่าไปทำอะไรมา
อืม
ว่าไปฝังเข็มแล้ว
อืมพี่รู้จักหมอจากที่ไหน
<laughs> ดูเคเบิลค่ะ ดูเคเบิล
จำชื่อรายการได้ไหม
ชื่อรายการอะไรคะ
ไอ healthy นั่นน่ะ
เฮลพลัส
อ่าใช่
อืม
ช่องเฮลพา
ใช่ตัวนั้นน่ะใช่ใช่
เฮลพา Channel นะคะพิธีกรชื่ออะไรจำได้ไหมคะ
พิธีกรไม่รู้จักจำชื่อไม่ได้
ไม่รู้จัก
จำหน้าคุณหมอได้
คุ้ม
อ๋อค่ะ
คุ้มคุ้มไหมพี่คุ้มไหม
<laughs> คุ้ม
คุ้มนะอืม
โอเคเลย
พี่มาจากไหน
มาจากแถวเกษตรนะคะมอเกษตรศาสตร์อยู่แถว
ทำทำ
อืม
ทำอะไรที่แถวนั้น
เกษตรศาสตร์ทำถ่ายเอกสารนะคะ ร้านถ่าย
ค่ะ
ไปหาพี่ได้ไหม
เอกสาร ได้ค่ะ
พี่ร้านอะไรบอกเลย
ร้านวีระวิทยานิพนธ์
อ่าไปหาพี่ได้เลยอ่า
นะ
ไปหาได้เลย
อ่าตัวจริง
ร้านถ่ายเอกสาร
ตัวจริงนะฮะ
ขอขอบคุณคุณมะที่มอบคลิปสัมภาษณ์ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรูปร่างและสุขภาพให้มีทางเลือกในการดูแลตนเอง ในการบูรณาการร่างกายของคนไข้ในแต่ละเคส คุณหมอใช้ สี่ องค์ความรู้ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ความรู้ทางด้านอายุรกรรม สอง ศาสตร์การฝังเข็มของจีน สาม เวชศาสตร์ชะลอวัย สี่ เวชศาสตร์ผิวพรรณและความงาม ทางคลินิกนายแพทย์พงศธร ปรารถนาอยากให้ทุกคนสุขภาพดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ